วันนี้มาน้ำตกห้วยแห้ง จะเป็นลำธารในป่าใหญ่ ครับผม ที่คนแถวนี้เรียกว่าห้วยแห้งกัน อยู่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นป่าดิบ
หมามาไม่ได้
น้ำใสมาก
มาได้นะ
จะมีน้ำตกอยู่ข้างในนู่นสวยงาม แต่ทางเข้ามาลำบากมากครับผม เนื่องจาก ช้างเยอะ ต้องค่อยๆเดินค่อยๆ อ้อมค่อยๆเลาะมา
ธรรมดา
ต้องเดินมาอย่าง ระมัดระวัง ดูข้างใน สวยงามมากครับผม จะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ แต่ตรงนี้ก็ลึกหน่อย ก็ต้อง เดี๋ยวจะต้องปีนก้อนหินข้ามไป เดี๋ยวตัดคลิปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะปีนก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ปีนข้ามมาแล้วครับผม จะเห็นว่ามีผีเสื้อเยอะ แยะมากมาย เดี๋ยวดู
มาไม่ได้พี่
น้ำลึกพอได้อยู่ปีนปีนข้ามมา
แล้วไปไงอ่ะ
ข้ามมาดีกว่าง่ายดี
ข้ามเนี่ย
ครับ ข้ามตรงนั้นแหละ ใช่ใช่ ป้องกันการเปียก จะเห็นว่ามีรากไม้เยอะแยะมากมาย ที่ลงมาดูดกินน้ำ ในลำห้วย จะมีรากไม้นานาชนิด เป็นโขดหินใหญ่ คล้ายๆผาเล็กๆ เดี๋ยวจะเดิน พาไปดูน้ำตกครับผม จะตัดคลิปเป็นช็อตเป็นช็อตไปเรื่อยๆ เนื่องจาก ระยะทาง ไกลพอสมควร ต้นนี้คือต้นกลีบแรดครับผม ใบคล้ายๆเฟิร์น คล้ายๆผักกูด ดูใบของเขา กลีบแรด บางคนก็ว่าเป็นยา แต่ว่า ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยาประเภทไหน สรรพคุณด้านไหน จะมีน้ำตกเล็กๆแบบนี้ตลอดเส้นทาง สวยงามมากครับผม เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง อึ๊บ อู้ ลึกพอสมควร บรรยากาศร่มรื่น ดูด้านใน ตรงนี้ก็จะเป็นรอยหมูป่า ลงมาหาอาหาร จะมองเห็นว่าจะมีรอยหากิน ไส้เดือน หนอน และแมลงต่างๆที่อยู่ในพื้นดิน โอ้ บรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้ก็คือผึ้งโพรงครับผม จะอยู่ในรูไม้ นี่ตัวของเขา ผึ้งโพรง แต่ผึ้งชนิดนี้ต่อยเจ็บนะครับ ออกมาเต็มเลย หวงรัง หวงรัง ด้านในน่าจะมีรังผึ้งอยู่ เยอะพอสมควร สวยงามอยู่ตรงนี้ครับผม ดูรากไม้ที่แทรกหินลงมา ลงมาดูดกินน้ำในลำธาร คล้ายๆต้นไทร สวยงามมาก มาถึงแล้วครับผม น้ำตก เดี๋ยวจะหาวิธีลง แต่ต้องลงอย่างระมัดระวัง เพราะว่า นู่น ลึกพอสมควร เดี๋ยวโยนหินลงไป ลึกมาก ต้องอ้อมลงทางนู้น เดี๋ยวเมื่อลงเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูครับผม น้ำตกด้านล่าง สวยงาม เป็นหัวของอะไรไม่รู้ คล้ายๆหัวมัน แต่มีขนาดที่ใหญ่พอสมควร ดูเทียบกับมือ นี่ แต่ไม่ต้องไปไปถอนขึ้นมา ปล่อยให้อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวจะลงไปน้ำตกด้านล่าง ทางนี้ก็จะเป็นทางลง ตอนนี้ก็อ้อมลงมาแล้ว บนนี้ก็เป็นหิน ยืนอยู่บนโขดหิน เดี๋ยวจะเดินอ้อมลงทางนี้ แล้วก็ค่อยๆลงไปข้างล่างครับผม ตอนนี้ก็ลงมาแล้ว เมื่อกี้ลื่น ถลายลงมา ก็เลยถึงไว ตรงนี้ครับผม มาลงมา อึ๊บอึ๊บนู่นน้ำตก แต่ก่อนน้ำเยอะมากครับ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งเหือด เนื่องจากเป็นฤดูแล้ง สวยมาก เดี๋ยวจะกระโดดลงตรงนี้ นิดหนึ่ง อึ๊บ อึ๊บมาถึงแล้วน้ำตก ด้านหลังนี้ก็จะเป็น เป็นช่องเข้าไป เป็นช่องหิน ด้านในนี้ก็มีโพรง มีโพรงด้านใน เป็นโพรงมืดพอสมควร แต่ก็มีไฟฉายอยู่ เดี๋ยวจะส่องเข้าไปดู ด้านใน เดี๋ยวดูด้านหลังครับผม เรามาดูด้านนี้กัน อู้ ด้านนี้ก็จะเป็น เป็นช่องผา ช่องหินครับผม บรรยากาศดีมาก สวยงาม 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 กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เนื่องจากเดินลำบากมากเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นหน้าผา ไม่ธรรมดาเลยครับผม เดี๋ยวดูด้านนี้ ด้านนี้คือด้านที่เรามาเมื่อกี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดู รอบๆบรรยากาศ เย็นสบาย กล้องอาจจะสั่นไหวบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วย เนื่องจากเดินลำบากนิดนึง อันนี้ก็เป็นคล้ายๆถ้ำเล็กๆ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเปิดไฟก่อน อ๋อ เป็นรูตื้นๆ โอเคครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ที่นี่ก็คือ น้ำตกห้วยแห้ง ของอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี บ้านสำมะแก เดินเข้ามาในป่า ประมาณ สิบ สิบกว่าโลได้ครับผม เดินเข้ามา เดี๋ยวปิดท้ายด้วยน้ำตก ขอบคุณครับ